เสร็จแล้วนะคะ082บรรทัดที่4นะคะ บรรทัดที่4 082คือการลงรายการเลขหมู่ เลขหมู่ในที่นี้อยู่ที่ตัวห้องสมุดแล้วนะคะว่าห้องสมุดจะลงเลขหมู่แบบไหนอย่าง TK Park แนะนำของ TK Park นะคะเราลงแบบ call local call number ซึ่งเราก็ให้อย่างที่ ทุกท่านเห็นในห้องสมุดนะคะเราให้เลขเมนหลักของมันคือยวนั่นหมายถึงว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือวรรณกรรมเยาวชน นะคะ เราถึงให้เลข call number เป็นยวเสร็จแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ายวเล่มนี้เป็นเลขอะไรเราไปให้เลขผู้แต่งเพิ่มนะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นของผู้แต่งคนนี้ แล้วก็เป็นชื่อเรื่องยังไงนะคะตัวนี้ไม่มีในคู่มือ ตัวนี้ไม่มีในคู่มือนะคะการให้เลขหมู่นะคะคู่มือจะอยู่ใน ระบบการลงเลขหมู่ของดิวอี้หรือว่าจริงๆแล้วห้องสมุดสามารถให้เองได้อย่างเช่นบางห้องสมุดเลือกที่จะใช้วิธีการลงเลขแบบ running number อย่างเช่นหนังสือเล่มนี้เข้ามาเป็นเล่มแรกในห้องสมุดเราให้ไปเลย1 082 ของเราให้เป็น1ก็ได้อันนี้แล้วแต่ตัว เจ้าหน้าที่แล้วก็บรรณารักษ์ที่ทำงานในห้องสมุดว่าเราจะให้ เลขเรียกหนังสือของเราเล่มนั้นแทนด้วยอะไรนะคะ สมมุติของ TK Park ทำยังไง ของ TK Park นะคะถ้าเรารู้แล้วว่าหนังสือเล่มนี้เป็นยวเราให้เป็นยวปุ๊บเสร็จใส่จุดนะคะใส่ตัวอักษรตัวแรกของผู้แต่งซึ่งถ้าผู้แต่งเป็นชาวต่างชาติเราให้ชื่อสกุลเป็นชื่อหลัก อย่างเช่นเล่มนี้แต่งโดยชอยดุกฮี เราให้ยวจุดชอช้างเพราะว่า ตัวคนแต่งที่เป็นเกาหลีใต้เขาใช้ชื่อสกุลนำขึ้นมาอยู่แล้ว เราให้จุดชอช้างเสร็จแล้วเราใส่เลขหลังผู้แต่งซึ่งในนี้ใน TK Park เรามีเลข cluster number ของผู้แต่งอยู่แล้วเราให้เป็น96นะคะพอให้96เสร็จปุ๊บเราใส่ชื่อแรกของตัวอักษรตัวแรกของชื่อหนังสือก็คือออ่างอย่างนี้ เราเลยได้เลขเรียกหนังสือตัวนี้เป็นยวจุดชอช้าง96ออ่างอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าทุกท่านถ้าสะดวกตอนนี้เราสมมุติก่อนเราให้เป็นเลข1ค่ะ ทุกท่านให้เลข1ตามกันนะคะ ข้างหลัง subfield A ใส่เลข1เลยค่ะถือว่าเป็นเล่มแรกของห้องสมุดทุกห้อง นะคะ ช่อง082บรรทัดที่4ค่ะ ใส่เลข1ข้างหลังตัว A นะคะ เดี๋ยวเราขอเลทเวลาทุกท่านทานข้าวช้าไปประมาณ10นาทีให้จบตัวแคตตาล็อกนะคะ หวังว่าคงไม่มีใครท้องร้องขึ้นมาก่อน โอเคเราเร่งนิดนึงนะคะต่อไปช่องบรรทัดที่5ตรงแท็ก100นะคะแท็ก100เราใส่รายการชื่อผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ลองดูในมือทุกท่านนะคะใครเป็นผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ใส่เข้าไปตามนั้นเลยค่ะ หลังจากใส่แท็ก100เสร็จแล้วเรามาที่บรรทัดที่6นะคะ245แท็ก245คือใส่ชื่อเรื่องใส่ชื่อหนังสือเล่มนั้นที่เรามีอยู่ในมือนั่นเองนะคะ อันนี้เราลงรายการ mark แบบง่ายๆเลยนะคะเราไม่คำนึง subfield A subfield B อะไรทั้งนั้นนะคะ หลังจากนั้นลองไล่ต่อเลยนะคะถ้าเราใช้ที่แท็ก250นะคะ ถ้าเป็นหนังสือที่มีครั้งที่พิมพ์ สมมุติว่าเป็นครั้งที่พิมพ์ครั้งที่2 3 4อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่พิมพ์ครั้งที่2ในแท็ก250ก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าหนังสือเล่มนี้พิมพ์มาแล้ว กี่ครั้ง พิมพ์ครั้งที่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใส่ว่าพิมพ์ครั้งที่2หรือ3หรือ4แล้วแต่เล่มนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปตามๆกันนะคะถ้าเป็นแท็ก260นะคะแท็ก260จะระบุสำนักพิมพ์สถานที่พิมพ์แล้วก็ปีที่พิมพ์นะคะอย่างเช่นเราใส่ สำนักสถานที่พิมพ์คือกรุงเทพ ใส่กรุงเทพนะคะถ้าเป็นกรุงเทพใส่กรุงเทพเป็นเชียงใหม่ใส่เชียงใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราใส่เครื่องหมายโคลอน โคลอนหมายถึง ไอ้สองจุดที่อยู่บนล่าง สมมุตินะคะถ้าเป็นกรุงเทพใส่คำว่ากรุงเทพเสร็จแล้วใส่เครื่องหมายโคลอนนะคะ สแลชก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะอันนี้ ได้ค่ะเสร็จแล้วนะคะหลังจากเครื่องหมายโคลอนเราใส่สำนักพิมพ์ของหนังสือเล่มนั้นนะคะอย่างที่ทุกท่านถือในมือตอนนี้เป็นนานมีบุ๊ก เราก็ใส่นานมีบุ๊กเข้าไปนะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วหลังจากใส่สำนักพิมพ์แล้วนะคะเราใส่เครื่องหมายคอมมา ใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วเราตามด้วยปีที่พิมพ์นะคะปีที่พิมพ์ของเราคือสมมติหนังสือเล่มที่เราถืออยู่ในมือพิมพ์ปี2550เราก็ใส่2550เรียบร้อยไหมคะ เสร็จแล้ว หลังจากลงรายการสถานที่พิมพ์สำนักพิมพ์ปีที่พิมพ์แล้วนะคะเรามาที่แท็ก300บรรทัดที่9นะคะ แท็ก300หมายถึง หนังสือเล่มนั้นมีรายละเอียดอะไรบ้างอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้มีจำนวน300หน้าใส่300หน้านะคะ ใส่จำนวนหน้าเสร็จแล้วนอกจากนั้นถ้าหนังสือเล่มนี้มีภาพประกอบ มีแผนที่ มีตารางเราใส่คำพวกนี้ลงไปได้อย่างเช่นใส่300หน้าปุ๊บคอมมาภาพประกอบสี อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าถ้ามีตารางใส่คอมมาตารางถ้ามีแผนที่ใส่คอมมาแผนที่ไปนะคะ